ครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับสิพามาเมืองบ้านสวนนะครับแล้วก็ส่วนของการตกแต่งว่าตัวบ้านเฮ็ดจั่งใดตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของการเฮ็ดฐานรากนะครับอ่าเดี๋ยวเบิ่งมุมสูงกันนะครับและส่วนของฐานรากคานคอดินจะผสมน้ำยากันซึมเพราะว่าบ้านเราจะแช่น้ำนะครับเมื่อฐานรากเสร็จแล้วแล้วเสร็จโตเรียบร้อยแล้วเราก็จะดันดินนะครับเข้ามาถมถมคานคอดินไว้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นส่วนของฐานรากก็แล้วละจ้าต่อไปก็จะเป็นส่วนของแผนกงานเหล็กนะครับในการขึ้นโครงสร้างฐานรากส่วนของชั้นลอยนะครับอ่ะโฆษณาให้เพิ่นแหน่จักหน่อยทีมงานนี้เป็นทีมงานเชื่อมสแตนเลสคัน Facebook เพิ่นก็จะชื่อรังสรรค์สแตนเลสเหล็กดัดตระการพืชผลพอมาถึงช่วงนี้แล้วนายช่างก็จะได้ทำการเฮ็ดอะไหล่ต่างๆส่วนของโครงสร้างตัวบ้านบ่ว่าจะเป็นอะไหล่ส่วนของตกแต่งฐานรากโครงสร้างต่างๆก็จะประกอบไปก่อนค่อยเอาขึ้นโครงครั้งเดียวเลยนะครับข้อดีที่ได้ทีมงานสแตนเลสมาการชิดของเหล็กจะสวยงามกว่าช่างเหล็กทั่วไปก็บ่ได้ว่าช่างเหล็กทั่วไปเฮ็ดบ่ดีเด้อครับแต่ความสนิทของเหล็กช่างเชื่อมสแตนเลสเขาเจ้าจะเนียบกว่าเยอะนะครับตามที่เคยใช้บริการมานะครับอ่าเริ่มมีแรงใจแล้วนะครับเริ่มเห็นโตบ้านเป็นรูปเป็นร่างช่วงนี้ก็ใช้เหล็กหมดหลายเติบช่วงที่ผมเฮ็ดบ้านนี่เหล็กราคาแพงบ่อยากเว้าถึงเลย <laughs> อ่ะเบิ่งอีกมุมนะครับอ่านี่เพิ่นก็จะเป็นหัวหน้าช่างนะครับเพิ่นจะชื่อช่างสรรอ่าความเนียบของเพิ่นจับระดับน้ำอย่างดีอะไหล่ที่เราประกอบไว้ตอนนี้ก็จะยกขึ้นติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเพื่อประกอบให้เป็นโตบ้านวางเข้ามุมเข้าฉากตามที่ผมได้เขียนแบบไว้ยาวช่างยาวช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแต้มเหล็กยึดไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไล่เชื่อมเหล็กให้มันแข็งไล่จุดต่างๆแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องแต้มไว้ก่อนคันซั้นเหล็กมันจะออกอาการบิดเบี้ยวครับก็เลยได้ทำการแต้มเป็นจุดเป็นจุดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไล่เชื่อมแข็งอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้กำลังต่อหัวเรือ <laughs> เรือส่วงเรือส่วงโพู้นเฮ็ดเรือนเอาไปเอามากลายเป็นเรือแล้วเดะนี่ นี่หม้องนี้หม้องเปนอน เมาเหล้าก็นอนนี่โลดบัดเทื่อนี้ นี่นี่เดินนั่งกินอยู่นี่
ต่อไปก็จะเฮ็ดลูกกรงรอบชานหน้าบ้าน อ่า ตัวนี้ก็จะใช้ส่วนของตะแกรงเหล็กฉีกนะครับ เป็นส่วนของกันตก ตกแต่งให้เพิ่มความสวยงามของลวดลาย เมื่องานเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการโป้สีนะครับ เป็นการขัดเหล็กให้เรียบให้เนียน อ่า จะได้เวลาเฮ็ดสี ตัวเหล็กจะเรียบเนียนงาม เมื่อขึ้นโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วก็จะเก็บสีรอยเชื่อมต่างๆ จุดต่างๆ เพื่อป้องกันสนิมนะครับ ตัวนี้ช่างเพิ่นก็จะเก็บรอยเชื่อมโดยการแต้มสีทาสี จุดเชื่อมรอยเชื่อมรอยเจียต่างๆครับ ส่วนระเบียงด้านนอก ลูกกรงด้านนอกจะพ่นสีดำด้าน เพราะว่าผมจะตกแต่งสไตล์วินเทจ สไตล์ลอฟนะครับ นี่ละต้นเสียง ความรำคาญของเสียง <laughs>
ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านก็ห่วงคอย
เมื่อพ่นสีเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดก็จะวางแผ่นพื้น ตัวนี้จะใช้เป็นส่วนของ วีวาบอร์ด ยี่สิบ มิลนะครับ เป็นแผ่นพื้น คอนเซปต์การตกแต่งของผมก็จะเป็นส่วนของสไตล์ลอฟงานดิบๆนะครับ ก็คือปล่อยจั่งซี้เลยแหละ <laughs> เฮ็ดเป็นงานดิบๆ เบิ่งแล้วมันจะงามไปเองมัน งามแต่เจ้าของก็บ่รู้ละ <laughs> ระเบียงด้านหน้าเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นส่วนของภายในโตบ้าน ตัวห้องนอนห้องครัว ก็จะวางแผ่นพื้นเหมือนกันครับ
อย่าทำค่อย พี่บอกพี่บอกอีสานว่าอย่าเฮ็ดข่อย มึงอะตีนข่อยละ เอ้ยมึงเอาเข้าไปเด้ มาแล้วครับ มาแล้วครับลองนะ
หลังคามาแล้วหลังคามาแล้ว อ่า นี่ก็จะเป็นส่วนของหลังคา พี ยู โฟมนะครับ ที่ผมได้เลือกใช้เพราะว่าจะเฮ็ดให้ตัวบ้านน่ะเย็น ดีกว่าใช้แผ่นเมทัลชีทเฮ็ดหลังคาเพียวๆนะครับ ใส่แผ่น พี ยู โฟมมันก็จะเย็นกว่ากันเยอะเลยนะครับ อ่า เข้ามาเบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่คือ พี ยู โฟม ตัวนี้ก็จะมี กันฟอยล์ด้านในตัวบ้านนำนะครับ
กูบ่จับยังทำมันลอยอยู่ดี
มันเป็นอย่างมันคือเป็นตึงๆวะ เดาเดา มึงคือมันเหยียบมาเลยตา
เมื่อขึ้นหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พื้นหลังคาใต้หลังคานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่า สวยงาม สวยงาม เย็นดีคักแนวนี้ครับ ให้ดูอีกมุมครับ เบิ่งความสวยงามของพื้นหลังคา เมื่อขึ้นหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นายช่างก็จะทำการยึดหลังคาขอบด้านหน้า ขอบกันฝนนะครับ อ่า เฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องตาม ร่อนแผ่นเมทัลชีทเลยครับ ขึ้นมาเบิ่งฮอดเองเทิงหลังคาเลย <laughs> งามงามฝีมือเพิ่นละเอียดดีครับ เมื่อเบิ่งด้านหน้าขอบ กันสาดด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นติดตั้ง C Channel เป็นการตกแต่งส่วนของเขียนคิ้วทาปากตัวบ้านนะครับ ให้ มีความคมของตัวบ้าน ดึงเอกลักษณ์ของสไตล์ลอฟออกมา ที่อุปกรณ์ตัวนี้ที่เรียกว่า C Channel นะครับ การตกแต่งมันก็คือเปรียบเสมือนตัวเหล็ก ไอบีม เหล็กรางน้ำ เป็นการตกแต่งของตัวบ้าน ไปชมการติดตั้งของช่างได้เลยนะครับ
บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อ เป็น เป็นคนที่เล่นกับเธอฉันจริงใจ นับตั้งแต่
ต่อไปก็เป็นการตกแต่งติดตั้งตัวแผ่นผนังภายนอก ส่วนนี้ก็จะเป็นจุดยื่นออกจากตัวอาคารตัวบ้านนะครับ อ่า ตอนนี้มาถึงการตกแต่งระเบียงหน้าบ้านแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นไม้ยางพาราประสานนะครับ ลวดลายเขาก็จะสวยงามแหน่ ด้านนอกของหน้าบ้านนะครับ ตัวนี้จะเป็น บาร์หน้าบ้านครับ อ่า ตอนนี้กำลังเจาะรูตกแต่ง เดี๋ยวรอชมไปพร้อมๆกันครับ
ว้าว แค่นี้ก็ได้ระเบียงหน้าบ้าน ได้บาร์หน้าบ้านอย่างสวยงามนะครับ นี่ครับ เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆที่เอาออกมาให้ชมกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมองดูอีกมุมนะครับ นี่ทางย่างเขาก็จะเป็นตัวสะพานไม้ไผ่นะครับ พอถึงตอนนี้แล้วก็จะให้เบิ่งภาพรวมคร่าวๆก่อนนะครับ ก่อนที่ตัวบ้านจะเสร็จออกมาว่าเป็นรูปแบบแบบใด นี่เบิ่งภาพรวมก่อน ช่างติดตั้งกระจกอลูมิเนียมก็มาฮอดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการติดตั้งกระจกประตูหน้าต่างทุกบานทุกช่อง อ่ะ ไปชมกันเลยครับบ้านนี้เป็นบ้านสวนนะครับ เสียงลมอาจจะแรงแหน่เด้อ ทนทนฟังเอาเด้อครับ หลังจากติดตั้งกระจกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตกแต่งฝาภายใน เป็นการบุผนัง ด้วยฝายิปซัมกันชื้นนะครับ ทีมงานนี้เขาเรียกว่าทีมงานขาถกเถกเด้อครับ เบิ่งครับการเฮ็ดงานของเพิ่น เพิ่นจะขึ้นด้วยขาถกเถกนะครับ <laughs> อันนี้ตั้งชื่อให้เพิ่นเองเด้อ ขาถกเถกนี่ครับ เบิ่งติการย่างของเพิ่นพู้น ต่อไปก็จะเป็นการบรรยายอารมณ์ศิลป์เป็นลายหินอ่อน อ่า ไปชมกันเลยครับ ส่วนของการวาดลายภายนอก ตัวบ้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนของห้องครัว อ่าครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ ว่าลายมันเป็นแบบใด นี่ครับ ลายที่วาดออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนของห้องครัวลายหินอ่อน ลาต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมส่วนของ ลายที่จะวาดส่วนของ หัวเตียง ว่าขึ้นลายแบบใด วาดลวดลายแบบใดครับ ไปชมกันเลยครับ หลังจากที่วาดภาพเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการ built-in ซิงครัว ช่างเพิ่นมาจากกรุงเทพเด้อครับ มีแต่บ้านหลังงามงามนะครับที่เพิ่นเคย built-in มา นี่ก็ขออนุญาตเพิ่นในการถ่ายทำคลิป เพื่อโปรโมตของส่วนของตัวบ้าน เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใด เอาเลยเอาเลยเพิ่นว่า
เออ ฮะ โอ้ แกปานนี้ยืน บัดอยู่ฮะ เอาแม่ใจเข้ามาบาดเลย แม่ใจไม่ได้ช่วยไปบาด มาถ่ายอยู่นี่เลย มันแห้งมาไปวะ ตรงกลาง นี่นุ่ม มาสลับทางก็ได้นะ
อ่ะ ตอนนี้ช่างกำลังยาวใหญ่เลย งานเร่งงานเร่ง
เออ
<laughs> กำลังเก็บงานกำลังเก็บงาน โอ้เหลื่อมผาบๆมัน ปะโธ่
อันนี้ว่าเฮงกับสั่นทั้งนี้เนาะ เอาฟังไหนดิฟังดูบ่
แม่นสั่นทั้งล่าง
นี่บ่โอเคเนาะ
ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นกุสแตนเลสสามศูนย์สี่สีรถโกเด้อครับ นะครับ ชมเบิ่งเด้อครับ ลายงามแรงครับบัดเทื่อเสร็จแล้วนี่ อ่ะอีกส่วนหนึ่งด้านบนพู้น ถูกใจเจ้าของบ้านคักมักหลายนี่งามแรง และอีกส่วนหนึ่งของห้องนอนพู้นเบิ่งติล่ะ มวบมาบมวบมาบเลยบัดเทื่อนี้ สีสันลวดลาย งามแรงเป็นตาอยู่บ่พี่น้องเบิ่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 ง แต่ข้อยยังสะออน งามแรงหลาย พู้น แต่ละหม้องแต่ละบ่อนมีแต่หม้องงามงาม ปลูกข้าวหน้าบ้านเบ้ยแฮ่งงามบัดเทื่อนี้แนมเบิ่งวิวแหน่พู้น วิวแต่ละหม้องแต่ละบ่อนได้บรรยากาศบ้านสวนแรง ของคู่รักเพิ่น <laughs> อ่าฝากติดตามกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับเด้อ ฝากติดตามช่องน้อยๆที่เรากำลังสร้างขึ้น โอเคครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาเยี่ยมชมทุกๆท่าน โปรดติดตามตอนต่อไปว่าจะทำอะไรต่อ ตอนนี้ก็มีแค่โต๊ะบ้านนะครับเอาไว้ให้พี่น้องเบิ่งกัน ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาเยี่ยมชมของคลิปนี้ครับสวัสดีครับ